ครับมาครับวันนี้เรามาจัด Mid Wars สักตาหนึ่งนะครับผม
โอ้โห
โอ้โห แป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยว มึงเล่นจบเดี๋ยวมึงมาทักทักกูนะเว้ยเดี๋ยวกูจะปิดเสียงพวกมึงไปก่อน โอเคโอเค มึงจะยินเสียงกูอยู่นะเว้ยถ้ามึงเล่นจบแล้วก็มาทักกูนะเว้ย มิดเฮ้ยชิบหายครับมันสุ่มอ๋อโอ้โหเล่นซาโลมอนนะครับ โอ้โหพลาดแล้วกู ซาโลมอนเลยเหรอ ซาโลมอนเลยเนี่ยนะ เฮ้ยเขาเล่นไม่ค่อยโหดนะซาโลมอนเนี่ย ก็ เล่น Mid War สักตาครับผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว Mid War เครียด เครียดครับเครียดกับการเล่น Mid War มาก เฮ้ยนี่โอ้เดี๋ยวโอ้แป๊บครับเดี๋ยวผมออกห้องแชทก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาใหม่ครับถ้าเล่นจบแล้วก็มาทักนะครับผม เดี๋ยวออกห้องแชทแป๊บนึงโอเค โอ้กระตุกเป็นช่วงๆก็เป็นงี้ฮะกระตุกของ Mid War โอ้โหเล่นเหมือนซับเลยว่ะโกโห
This way. Anywhere but here.
นึงนะครับผมขออนุญาตกาด map ก่อนนะเพราะว่ามันจะทำให้แบบ เล่นได้สะดวกขึ้นนะครับ
Death and suffering is okay in my books.
คืออะไรเนี่ยครับผมก็ไม่เข้าใจครับมัน ผมเล่นซาโลมอนไม่ค่อยจะจะเป็นสักเท่าไหร่ก็ขอลอง
As you say.
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ เฮ้ยรีบไปไหนอะโอ้แม่เจ้าแม่เจ้า โอ้โห มาถึงก็ first blood กันเลยทีเดียวโอ้ปิดขออนุญาตปิดไมค์นะผมว่าไม่ชอบไม่มีเสียงรบกวนมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะไม่สะดวกกับการเล่นนะครับ
Clearing today.
อืม รอซะรุนแรงเลยนะครับ เนี่ยเนี่ย นี่ไงเอาเอาอีกแล้วเพื่อนใจเย็น โอ้โห โอ้โห โอ้โห
This way.
ไอสัตว์ดุจังวะเฮ้ย อือหือนี่ครับปาดแม่งไปสองรอบ เพื่อนโดนยก อย่าไปบังเขาดิ Stop Stop นี่อ่ะ โอ้โหเป็นไงครับทักษะผู้เล่นส่วนตัวนะครับผม อย่าลอกเลียนแบบนะครับ อือ อือหือ ต้นเกมมาก็จัดไปแล้วครับโอ้โหไงดูเดือดจริงๆครับหนึ่งนาทีลอกกันไปหกคน โอ้โหเฮ้ยใจเย็นเพื่อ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 น โอ้ เพื่อนนี่แหละจะ รีบนะ เอ้ยทำอะไรทำอะไรโอ้โห ไอ้เหี้ยงง งงไปดิงงไปดิ งงไปดิ
I have honor. I got this one.
เฮ้ย delay delay โอ้
You say.
มันอาจจะ delay มากขอโทษนะครับผมใช้ skill แล้วมันแบบ มันเป็นไปตามที่ผมต้องการ
I love roadkill.
เออเฮ้ยอย่าเพิ่งตันเพื่อนเพื่อนเพื่อนอ๋อร่างปลอมร่างปลอม ใจไปดิ เพื่อนลงไปเดี๋ยวก็ ร่างปลอมเนี่ย แรงมึงนี่ใจกวนสตีนนะ
I have honor.
เสียวไปเลยทีเดียวครับเฮ้ยไปแล้วครับ
Slithering.
โอ้โหตันไม่ดอกเลย
I have honor.
นี่ไง กวาดหน้าไปดิ
I smell a rat this
โอ้โหเป็นไง เป็นไง ถ้ามันมีการมี mana battery ในช่วง Mid War ก็ดีนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบ
This way.
การใช้ skill ก็ส่วนใหญ่นะเพราะว่ามันแบบจะได้ไม่ต้องกลับอะไรมาก นี่ฮะแบบ skill มันรัวๆไงครับ ใช้ skill ไม่สนใจผู้เล่นอื่นนะครับ ใช้ skill เห็นไหมครับว่ามี skill ผมก็รีเรื่อยๆครับ อันนี้น่าจะคาดว่าน่าจะได้สักสิบนะครับชาร์จมัน เพราะว่ามันก็ได้เยอะก็ ผมจะพยายาม skill ช่วยเพื่อนเต็มที่ครับ
Slithering.
อะไรวะเนี่ยหกเปอร์เซ็นต์ อ๋อมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเราใช่คือมันมีเฮกอะพี่พี่จะไปไล่ตามอะไรครับพี่ไล่ตามแบบ ให้มันมีจุดมุ่งหมายหน่อยเด้ จะเป็นออกมานาแบตเตอรี่เลยนะครับ power for เขาเรียก power supply ครับขอโทษ ขออภัยที่พูดผิดนะครับผม เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เพื่อนฝูง เพื่อนเดี๋ยวตันโอ้ โอ้โห stop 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 สิ stop สิ
I see them.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โห
Get on your
เป็นไงขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณ ขอบคุณมากครับขอโทษที่ร้านนะเมื่อกี้ขออภัยด้วย เมื่อกี้เอ้ยใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อน
Smell a rat this
ตายสิเพื่อนฝูง
anywhere.
ไอ้เชี่ยนี่ก็เก่งเหลือเกินนะฮะ ฮะพ่ออืมนี่ไม่ติดมันเลือดน้อยนี่กูวิ่งเข้าไปแล้ว
Where this is going.
เนี่ยแบบผมมีมี power supply ครับ มันจะทำให้แบบเราแบบเออมีแบบ mana มีอะไรเรื่อยๆครับเพราะว่ามันใช้ skill กันบ่อยมาก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับในต้นเกมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนเพื่อนขอโทษขอโทษ ขอล้อเล่นขอล้อเล่น โอ้ย อะไรครับ เออลืมไปปิดเสียงอยู่โทษที ว่าไง เล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่ โอ้โหเป็นไงสุดยอด เอ้ยเพื่อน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 ขอโทษเพื่อน ว้าย นี่ไง กวาดแม่งไปดิ กวาดแม่งไปดิ โอ้โหสุดยอด สุดยอดครับซาโลมอนตัวนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะผู้ชมเริ่มเกมใหม่ไม่มีครับ ไม่มีเพื่อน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 ใจเย็นเพื่อน ขอโทษ เฮ้ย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 จะเหลืออย่าเพิ่งตันอย่าเพิ่งตัน แม่ดูกันจริงๆเลย แต่ละคนนี่ แต่คนนี่นะ โกรธกันจริงเลยนะคะแม่ ผมวิ่งเข้าไปผมคาดว่าผมต้องโดนแน่เลยครับ นั่นไงครับผมพูดไม่ทันการครับโดนแล้วครับ โดนแล้วว้า ว้าโทษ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 เพื่อนขอโทษเพื่อน เมื่อกี้มึงเก่งอุ้ยโอ้โหโดนขึ้นครับ เป็นนันติของเบเฮมอสนะเมื่อกี้นี้ทำให้ผมเฟลเลย
So, what needs
นึงขอออกจากห้องก่อน อย่าเพิ่งมาโฟนลิงก์กับผมตอนนี้ขอเล่นส่วนตัว เพื่อนเพื่อนเพื่อน
I smell a rat this way.
อืมโซลมอนนี่ก็เล่นยากพอสมควรนะ ก็จะต้องใช้วิจารณญาณในการเล่นบ้าง คิดจะเล่นซาโลมอนเอ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อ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 น เพื่อนฝูงเพื่อนฝูง ให้ตายทีโลให้ตายทีโล ตายทีโลตัสโรบินโลโลโรบินฮูดโอ้ขอโทษ
Anywhere.
เอาแกได้เห็นไหมครับ skill มันไม่เป็นอย่างที่ผมต้องการ อู้อู้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เพื่อนผมขอรอแป๊บนึงได้ป่ะเพื่อน เพื่อนฝูง เอาหาไม่เจอ โอ้โหใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนเดี๋ยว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  โอ้โห แหมก็ดุกันจริงโอ้โห โอ้โห จ่าจ่าเลยเมื่อกี้นี้ นะก็กลับบ้านไม่ถูกเลยเบียร์มอสสตันสิบ
Easy there,
มันบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พลังโจมตีของซาโลมอนก็ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบในรูปแบบพลังโจมตีเวทนะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้
I love roadkill.
ช่วงแรกมันอาจจะไม่มี damage ก็จริงนะครับแต่ว่าตอนหลังๆนี่ damage เขาก็จะเยอะพอสมควร
Is there anything you desire?
ก็เราก็ไม่รู้เราก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ แต่ผมจะมาออกในรูปของดาบสามสีก่อน เพราะว่าแบบได้ทั้งเลือดได้ทั้งอะไรอะ อ้าว ใจเย็นเพื่อนฝูง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนโอ้ โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย เราเตือนนายแล้วนะ เตือนนายแล้วนะจอร์จ จอร์จไม่ฟังเราเองอะจอร์จ นี่ครับเรามีทั้งเลือดเรามีทั้ง มีทั้งเลือดนะครับมีเลือดแล้วมี damage นิดนึงนะครับเพราะว่า แซลมอนเนี่ยอาศัยอยู่ไม่กี่อย่าง นี่ครับดูครับดูนะครับผม ก็เขาก็งงงง งงอะไรกับชีวิตเนี่ย นี่ นี่ไงโอ้ซาโลมอนมันเอ้ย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  ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนฝูง โอ้โหไม่ไม่ไม่ตายได้ไงวะ โอ้โหเลือดแม่งเหลือขมิบขมิบติ่งก็โอ้โห ตดก็ตายแล้วเมื่อกี้ จริง โอ้ยผมขึ้นเลยเนี่ยผมขึ้นแล้วเนี่ยจริง เฮ้ยแต่ว่าผมเมื่อกี้ผมรีบผมว่าผมรีบไปหน่อยนะ ผมว่าผมรีบแบบใช้ skill ulti ไปหน่อย มันเลยแบบ มันเลยไม่ได้แบบดีเท่าที่ควรนะเมื่อกี้ ก็แปด แปด ไอ้เหี้ยคิวสูงสุด เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยตัวนี้ ครับผมก็เล่นไม่ค่อยจะ เป็นนักเท่าไหร่นะครับ เอา เพื่อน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 ขอโทษเพื่อน ว้าว
As you say. Easy
กูโดน มีดามีหนึ่งนายโดนครับ เอ้ย sorry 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 กันนิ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 บุญจุบุญจุ โอ้โห Predator ครับแหมมุ่งมั่นนะเกินนะมึงเนี่ย บีเพื่อนบีบีเพื่อนบี วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่ง
I smell a
อู้หู
As you say.
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว เอาต้องขออะไรของน้องแมท น้องแมทสารภาพบาปให้ผมฟังเลยนะ เมื่อกี้น้องแมททำอะไรอ่ะ โอ้ยแม่เจ้าขอโทษเพื่อนเพื่อนครับเพื่อน ว้าว
Slithering.
อือหือมันหนีมาได้ไงวะเนี่ย
Easy there.
สัตว์อย่าให้กูมีอันตินะเพื่อน เดี๋ยวกูก็ขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูขึ้นแล้วเนี่ยอย่ามึงอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมาดักหน้ากูอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมา
Slithering.
โอ้ โหเวลสิบหกกันได้ปะเพื่อน อยากเวลสิบหกแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูง นี่ไง นี่ไงไง คนเรานะครับถ้าแบบไม่โลภมากลาภไม่หายครับ เขาแบบโลกนี้สอนไว้ว่าอย่าโลภครับ แต่ผมว่า ได้แล้วดาบสามสิบ รอกัน
Honor our easy there.
นี่ไงเป็นไงครับ มันแบบพลิกล็อกได้ครับผม หยุดชั่วคราวไม่หยุดครับผมไม่หยุด หยุดก็ได้ เขาเรียกร้องมาเราก็โค้ดให้ ก็ผมจะออกเป็น ไอ้นี่แล้วกันนะ นี่
Is there
เป็นเมลแล้วกัน
desire?
เป็นเมลนี่น่าจะช่วยได้เยอะนะ
I don't
เพราะว่าแบบเราจะได้แบบยืนได้ เพื่อนแล้วเพื่อนไปทำอะไรนะ
I honor our deal.
ผมว่าเขาจะชินนะ
Get on your
อะไรเพื่อน อู้ ก็ได้คิวบายโดโดไอกันดา โดยตอนนี้ผม โอ้โหแอตติยี่สิบสองแม่เจ้ แม่เจ้ายี่สิบสองสูงสุดแล้วจริง
Stay out of my way and I
ก็ผมปกติก็ assist ประมาณนี้แหละครับผม แต่ผมอยากจะออก blink เหลือเกินนะเนี่ย ไม่มีใครเขาสั่งใครเขาสอนเลยไงว่าเขายามาตัวเดียวเนี่ย ครับพวกการเล่นอย่างนี้ครับเขาห้ามสดนะครับผม เล่นสดสดมากครับไม่ดีครับมันมันจะสดไปครับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตันตันตันวาย เฮ้ย มีดเนี่ยมีดนะเนี่ยมีดนะเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวงงงง โอ้โหเป็นไง เป็นไง Are you pig three ผมไม่อยากจะเสี่ยงเฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษเพื่อนขอโทษ โอ้ ว้าว ใจเย็น แหม จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน เขายังอยู่ไหมหาพวกเธออีกนานแล้วนะ เขายังรักคุณอยู่ เขาผมก็จะออกมาเป็น Mock of the Dead Miriam นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยแบบ ให้เรามี damage มากมายมหาศาลนะครับผม แบบ skill หนึ่งเพื่อปาดพุ่ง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 หัวที่หัวตามกันเลยทีเดียว ก็ตอนนี้ก็ damage ก็รุนแรงแล้วครับ เสียหายหลายล้านนะตอนนี้จริง
Easy
ผมบอกแล้วผมเล่นตัวนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันก็เล่นเล่นใช้ได้ครับพอได้ครับ เอ้ยใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อน อู้ขอกดก่อนขอกดก่อนขอกดก่อนเฮ้ยขอกดเบดเมลก่อน อนาจใจครับ อยากจะสงสารตัวเองซะเหลือเกินครับแต่ก็ไม่มีเวลามาสงสาร
Stay out of my way and I
จะเล่นเต็มที่ที่สุดนะครับออกคาถาฟ้าได้ปะเนี่ยอยากจะออกเหลือเกิน แบบออกแบบ damage พุ่งพลาดเงี้ยวู้ ก็ไม่รู้จะเข้าไปยังไงฮะ ขอโทษที
Get on
มั่นใจใช่ไหม อู้ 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 ว้าวขอโทษเขาขอโทษ เขาขอโทษ ไม่ทำกับเขาอย่างเงี้ยเอาลืมไปผมปิดม็อกทำไมเนี่ย ผมไปปิดม็อกมาเลยไม่ทำ damage over time นะอย่างเงี้ย โอ้โหวิ่งเข้าไปแล้วครับตี อือหือ เห็นนะครับเมื่อกี้ผมเห็น
What needs cleaving today?
ผมรู้แล้วครับ ผมป้องกัน
As you say.
เพราะว่าแบบ damage เราพอตัวแล้วครับ
I
ตอนนี้เราก็มาของป้องกันนะมี damage หลายล้านนะครับ ก็ ตีไม่ได้ก็คือจบเท่านั้นนะครับ เพราะว่า damage คือแบบ เป็นยังไงเพื่อน พ่อหาคน โอ้โหเมื่อกี้เขียวรูตูดนะเมื่อกี้ ไปไหนแล้วล่ะ แม่วินวอล์กเร็วเกินนะเธอ เออเห็นเห็นกูเห็น Are you pick three man down โอ้โห ผมบอกแล้วครับผมมัน เทพครับ
I smell a rat this way.
จี แหมเมื่อกี้มึงยังว่าตัวกูกูยังบอกเลยกูจะไม่ค่อยชมตัวเอง ก็ก็อาจจะมียอตัวเองบ้างครับขอโทษที
Is there anything you desire?
เอ้ยทำไม เมื่อกี้ผมเห็นแบบแบบ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้นกผมมันขาดขาดอะไรไปนะนี่ กูว่าแล้ว
Stay out of my
เดี๋ยวอันต่อไปนี้ผมจะออกเป็นรี skill ครับผมจะรี ulti นะฮะเพราะว่าแบบรี ulti ปุ๊บโอ้โหปี๊ดปี๊ดปาดปี๊ดปาดเลยครับจริงๆ
Death and suffering.
นี่ไงหลอกหลอกขู่ไว้แค่ขู่แค่ขู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โซกาแฮดบินสเลน
I love roadkill. Get on your
มาการเอาของเอาของของในนี้จะแตกต่างจากของในในแบบธรรมดาเพราะว่ามันจะมีแบบ จะมีจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีรูนนะครับจะมีของที่แบบเป็น รูนรูปร่างเลยครับ โอ้โหถ้าร้ายกันอย่างนี้ก็ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับเนี่ย ทัสด Double tap again and again and again ก็เป็นเงี้ยครับมันก็พูดอย่างเงี้ยซ้ำๆซักๆผมก็เบื่อชี้หายเลยครับ อู้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวผมตายผมไม่เอาผมไม่อยากตาย จะต้องตายช้าๆเพเบิลโอ้ ผมจะจำไว้ครับเพเบิลตัวนี้นะครับมันมันมันจะต้องตายด้วยฝีมือผม อ้าวรี skill สนับสนุนรี skill อยู่ไหนอ้าวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
Stay out of my way.
แล้วแต่ครับใครไม่ต้องออกตามผมก็ได้ครับผมก็ออกออกไปครับเพราะมันเล่น Mid Wars ผมไม่ได้เครียดอะไรมาก ก็อยากจะออกก็ออกกันนะ
Anywhere but here.
โอ้โหดูตีดูตีดูตี ดูผมตีดิอุ้ย น่ากลัวมาก
Anywhere but here. This is where it ends! Stop! Double tap! Three men down! I repeat, three men down! I smell a rat this way. This is where it ends!
นี่ครับบอกเลยอันติมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับมัน ดูครับดูครับ โอ้โห เย่เย่ชนะแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับมันก็จบไปครับตานี้ของ Mid Wars นะเพราะว่า ของช่องรายการ Hon เกนเกน by Salaf Kung นะครับก็อยากให้ติดตามกันบ้างครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นแล้วแต่อารมณ์ครับเล่นบ้างเล่นเล่นบ้าง ก็ถ้า ก็ มีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะในที่นี้ครับคุณครับสวัสดีครับ